สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ตลาดยังเกาะ
ตลาดเขื่อน
เทศบาล
เทศบาลตำบลตาต้นตาล
เขื่อน เขื่อนอุบลรัตน์
อันนี้เป็นเสื้อนะครับสกรีน สกรีนนะครับสกรีน
เอ่อ
ใช่เสื้อประเภทนี้
นี่เป็นร้านของฝากนะครับสำหรับใครที่มาก็
ครับของฝาก อันนี้
มีเสื้อสกรีนโลโก้เขื่อนอุบลรัตน์
วัดพระบาท ภูพานคำนะครับ
อ๋ออยู่เขื่อน
ครับ ที่ไปถ่าย เอ็ม วี อ่าไอฮักเจ้าอีลีนะครับ
แม่นบ่
ครับ นี่แหละ
ที่
วัดนี้เลยครับ
อืมอ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ไอ้นะ บอเดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปนะครับ ร้าน ร้านอะไรดีครับ
อันนี้เป็นตลาดสดนะครับ
ใช่ครับ
ไปหา
ของกิน
อาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดที่ทีมงานเราต้องการก็คือปลาส้มเขื่อนนะครับ
อันนี้ก็ไฮยีน่านะครับถูกฟูงมานะครับ
อันนี้คือไข่นะครับ จากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเป็นไข่ที่เรียกเลี้ยงที่ริมเขื่อนเท่านั้น
ครับ อันนี้ก็เป็นไข่นกกระจอกเทศนะครับ
อ๋อ
นี่เป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับ
<laughs> มะม่วงหิมพานต์
ทางนี้ก็จะเป็นขายของมากมาย
อ่า ตลาดสดนะครับ
นี่เห็ดเพิ่ม
โอ้เห็ดเพิ่ง โอ้ นี่กบนะครับ
วันนี้วันพระนะวันนี้
นี่ ดอกบัวนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นปลาสดๆนะครับจาก
อ่าครับ มาดูตลาดคึกคืนครับคึกคืนโอ้ย เป็นยังไงครับผม สบายดีเนาะครับเนาะทุกคนเนาะ สบายดีนะครับ โอ้เฮงๆเด้อมันๆย่างเบิ่งครับพี่น้อง ชมบรรยากาศครับ โอ้ ไข่มด ไข่มดพี่น้อง ไข่มดเด้อพี่น้องเด้อ ไข่มดครับ ว้าย นี่อะไรครับเนี่ย
เขียดค่ะ
ว้าย ตายแล้ว เขียดเอง <laughs> เขียด
ปลาสวายยี่สิบค่ะลดน้ำให้ได้ห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบห้าสิบ
สนะโอ้ มันหยังเนาะนี่เนาะ
เนี่ยไข่ปลาค่ะนี่ค่ะ หัวปลานี่ห้าสิบบาท
ไข่ปลาคาเวียร์
ไข่ปลาตะเพียน
อ๋อนึกว่าได้ไข่ปลาคาเวียร์ซั่นดอกบ่แม่นตัวนี้โอ้
ห้าสิบบาทเท่านั้น
ห้าสิบบาท โอ้ย มาเฮ็ดงานนำเพิ่นก็เลยบ่มีบ่มีหม้อบ่มีไหมานำดอกครับ มา มา อืม เอาไปไหมครับ
ไปปลานะครับ
บ่มีครับ ตูดกินอย่างเดียว อืม อันนี้ โอ้ อันนี้ไก่นะครับ พูนน่ะ อยู่พุ่นพุ่นปลาส้มอยู่ทางพุ่น
มาถ่ายปลารสแน่นี่ลูก
ไผปลารด ปลา ปลารดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เป็นปลารดที่ว่ายทวนน้ำมานะครับปลาติโต อันนี้ยังนี่ปลาบู สงสารแต่แม่ปลาบู โอ้แต่ว่าอันนี้มันลูกมันเนาะตัวน้อยเนาะโอ้เนาะ เนาะหายากเนาะครับเนาะซุมื้อนี้เนาะ
ร้อยห้าสิบจ้าอันนี้โลนึงอันนี้จ้างอันร้อย
โอ้ปลารดเฮ็ดจั่งใดได้ครับนี่คือได้หลายแท้
เนี่ย
ใส่หม้องติ
ใส่หม้อ
โอ้หลายคักหลายคัก เอาไปเบิ่งปลาส้มครับพี่น้อง โอ้อันนี้คืออะไรครับ Orange fish ปลาส้ม อือหือปลาส้มเขื่อนนะครับ เป็นปลาว่ายทวนน้ำ ยังผสมดี ต้องเอาไปใส่บักนาวเพิ่ม อ่า
มือยื่นย่านบ่ได้แวะ
อ๋อได้ไปหรอโอ้ยังนี่ ยังครับนี่ปลาส้มคือกัน เป็นส้มเขียวหวานหรือส้มอะไรครับ
อันนี้เป็นส้มปลานุ่มจ้ะ
อ๋อ <laughs> อย่าตีผมเด้อครับผม ขอบคุณครับ ผู้เสือแดงๆให้ว่านั่นโอ้ยเป็นคุณเพิ่นเป็นคุณครูครับเพิ่นก็เลยได้ใส่เสื้อนี่ เนี่ยเห็นบ่นี่ คุณครูเราสามารถนักเรียนบ่ครับเพิ่นอยากเป็นนักเรียนให้เพิ่นว่า อยากโดนคุณครูทำโทษ
อยู่กับพี่นัทเลยครับ
ป๊อดเห็ดหยังเนี่ย เห็ดอะไรครับนี่ ป๊าดกินได้
เฮ็ดกามสร้าง
กินได้ตินี่ คือย้านแท้
ล่างต้มน้ำ
อืม เห็ดยักษ์ เห็ดหูช้างเลยครับผมพี่น้องครับมีโอกาสมาเที่ยวนะครับเนาะตลาดเทศบาลเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นตลาดสดนะครับเนาะ ชมบรรยากาศมาถึงแล้วก็มาซื้อของฝากซื้ออาหารสดพี่น้องซื้อปลาซื้อส้มปลานะครับเนาะ ที่เด็ดของย่านนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับเด้อพี่น้องเนาะอย่าลืมให้กำลังใจบ่าวโทนี่ บุรีรัมย์ครับ